มื้อนี้พาไปเบิ่งบ้านลาดเหนือเนาะครับ นี่ผมมาจากทางบ้านหนองเบนนะครับขี่เล่นมาเรื่อยๆเนาะครับ บ้านหนองเบนแล้วก็มาสอดบ้านลาดเหนือครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านลาดเหนือเด้อพี่น้อง นี่คืออ่างเก็บน้ำบ้านลาดเหนือครับ นี่ครับบรรยากาศมื้อที่ผมไปนั่นฝนตกพึ่งเสาเนาะครับฝนตกพึ่งเสาแล้วบัดนี้มีพวกเมฆหมอกอะเต็มเลยครับอยู่ภูเขาข้างๆบ้านลาดเหนือนะครับอยู่ทางซ้ายมือเฮานี่ นี่ครับเป็นอาจจะเป็นฝายน้ำล้นของบ้านลาดเหนือนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านเพิ่นเนาะบ้านลาดเหนือก็อยู่ตำบลหนองบัวแดงเนาะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ผมขี่เลียนมาเรื่อยๆช่วงเช้าๆครับมื้อที่ผมไปนั้นฝนตกแต่เช้าเลยนี่ครับ อันนี้คือฝายน้ำล้นบ้านเพิ่นเนาะนี่ครับนี่คือบรรยากาศทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นเนาะครับมีป่าบัวพร้อมแล้วก็มีเมฆลอยต่ำๆเนาะครับ เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยครับอยู่บ้านลาดเหนือได้บรรยากาศแบบนี้เลย นี่คืออ่างเก็บน้ำบ้านลาดเหนือนะครับ เดี๋ยวพาขี่รถเข้าไปเบื้องในบ้านเพิ่นเนาะครับบ้านเพิ่นก็เป็นถนนลาดยางเนาะครับถนนลาดยางแบบนี้แหละพี่น้องแบบนี้ครับ นี่คืออยู่ในบ้านลาดเหนือนะครับ อาจจะไม่เห็นทุกมุมทุกซอกทุกซอยเนาะครับก็ขอโทษขออภัยเนาะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่เนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องบ้านใดคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับมื้อนี้ก็เฮามาเที่ยวบ้านลาดเหนือเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใดบรรยากาศหลังฝนตกก็ได้บรรยากาศแบบนี้เลยครับ นี่คือบ้านลาดเหนือเด้อเดี๋ยวคลิปต่อไปผมที่ไปบ้านใดแน่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับ อันนี้บ้านลาดเหนือก็ที่ออกไปพุ่นเด้อครับบ้านลาดดำเนินออกไปหนองบัวแดงเนาะครับบรรยากาศในบ้านเพิ่นเนาะครับเพื่อช่วงเช้าๆเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ออกมาย่างเล่นแล้วก็มาถาใส่บาตรยามมื้อเช้านะครับนี่ถนนมันจืดนั่นฝนตกเนาะครับช่วงเมื่อคืนนี้แล้วก็ช่วงเช้าๆนะครับคลิปนี้ผมถ่ายไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้องก็บอกไว้ก่อนว่า ผมถ่ายไว้แต่หลายมื้อแล้วหัวก็ได้มาตัดคลิปลงนะครับเอาขับรถมาเรื่อยๆนะครับเส้นนี้ก็จะออกไปบ้านลาดดำเนินเนาะครับเอากะตีมาถึงหน้าโรงเรียนบ้านลาดเหนือแล้วครับอยู่ทางขวามือนะครับ นี่เห็นหัวโรงเรียนแล้วครับ โรงเรียนบ้านลาดเหนือ อยู่ทางขวามือเฮาเด้อครับ ก็ขอย้ำอีกเที่นึงครับบ้านเรือนเหนือก็อยู่ตำบลหนองบัวแดงเนาะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำเนี่ยเด้อครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ